สบายดีจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้า ทักทายสบายดีพี่น้องยามมื้อเช้า มื้อนี้ออกไปทำงานแต่เช้า แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว รถเพ <laughs> ป้า หนาวก็หนาวแท้ๆ รถก็ได้ สงสัยมันหนาว ยังมีแต่หมอกพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า ปากกันเว้าออกควัน
ว่าอยากได้แต่ปีนั่นแหละ เตียงตำบักหุ่งมาแลง
มีหมากหุ่งบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้พี่น้อง รถก็บ่ไปนำพี่น้องเอ้ย ว่าสิไปแต่เช้าก็รถก็บ่ไปนำมื้อนี้
ปีสองหน่วยนะ กล้วยกะสุกเครือหนึ่ง กล้วยกะสุกเครือหนึ่ง
บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้จ้า ไปตัดอ้อยพี่น้อง ไปตัดอ้อยสาง ปีใหม่ก็คือเปลี่ยนใหม่ปึ๊บเลยเนาะพี่น้อง บ่ได้ตัดอ้อยเผาซ้ำบัดนี้ แต่ตัดอ้อยสางพี่น้องเอ้ย 3-4 มื้อ 5 มื้อนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้ตาจนตูบ มือกับมื้อนี้ มือจนด้าน เพื่อเมือนี่จักสิเป็นแนวใด ตากะตูบเพราะตา <laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อนั่นลากกระตนกระโตลุก ลุกแต่ตี 3 ตี 4 พู้นพี่น้องเอ้ย มันแม่นสิลุกกันสวยแล้ว ลุกแต่เช้า เมื่อย บรรยากาศก็หนาวหนาว บ้านเฮานะหนาวอยู่บ่เนาะ อยู่พี้นั่นมีแต่หมอกพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ตะเว็นยังบ่ทันขึ้นเด้อพี่น้อง <laughs> คือยังบ่เห็นตะเว็น แดด แสงแดดก็ยังบ่ทันออกซ้ำ
เอาขึ้นนะ อยู่ด้วย มันจะไปเกี่ยวกันหยังอยู่ อยู่ขึ้นแล้วเขาแคมพู เกี่ยวกันนี่แหละ เขาจะมุนโลกให้ เอาไป ไป ไป ไปนี่ อยู่ไปนี่ เออ พอ เอาไปโลด ไปโลด ทางโลด หมุนนะแม่
เขาเจ้าอยู่รถพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศ <laughs> รถก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย รถก็บ่มา บ่ไปนำ รถก็ได้ <laughs> อยู่ดัก
<laughs>
เป็นได้สุกี้บ่
มันเมื่อยบืนแล้ว ตะเว็นซะมันงามแท้ หน่วยบักใหญ่เลย บ่เห็นซ้ำ <laughs> มันตอบกับแสงแดดมันขึ้นแล้วพี่น้อง <laughs> บ่เห็นซ้ำบัดนี้ บรรยากาศยามมื้อเช้า มีแต่หมอกพี่น้อง อากาศหนาวหนาว บรรยากาศยามมื้อเช้าก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก่อนสิออกไปเฮ็ดงาน ว่าสิไปแต่เช้าพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่ารถที่เฮาขี่ไปประจำทางหั้นพี่น้อง ที่เฮาขี่ไปคู่มื้อน่ะมันเพพี่น้อง ป๊าด เกือบแม่นลงห้วย <laughs> พวงมาลัยมัน ตีนบ่ไปกับพวงมาลัยพี่น้อง มันซัดลงห้วย <laughs> เป็นหม่องเฮาสิเลี้ยวซะ ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง หน่วยใหญ่มากใหญ่เลย โอ้ โอ้ โอ้
ก็ยังว่าบ่อยากให้ ก็อยากให้เอาทั้งพูด
ก็ยังกับเจ้ามองใกล้หรือบ่เจ้าก็ได้
ตะเว็นซะมันงามเลยพี่น้อง ขึ้นแล้ว ตะเว็นขึ้นแล้ว
ทางนี้นะป้าว่าหยังบ่
สวยงาม
ทางนี้น่ะแล้วป้าว่ามันใกล้น้ำอยู่โหด
มันจะแก่บ่ละวะแล้ว ยังเชื่อสิป้าว่าใกล้น้ำจะโหดบ่
อันนี้เขาเจ้าปลูกอ้อยพี่น้อง เขาเจ้าลงปลูกแหละ เขาเจ้าก็เอาน้ำลง ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันป่งขึ้นมาแต่สิถ่ายให้เบิ่ง <laughs> ยังบ่ทันป่ง โอ้ย ตะเว็นซะเป็นงามแท้พี่น้อง กำลังขึ้นขอบฟ้า ยังบ่ได้ไปเฮ็ดงานพี่น้อง โอ้ย จะไปเย็นแท้อันนี้นะ อันนั้นแคมป์พี่น้อง บรรยากาศอยู่ในแคมป์
ได้นั่นเด้ พ่อเฒ่าบักหลา หลาย เขาเจ้ากองเอาน้ำตาล
อันนั้นจะเป็นแคมป์ของเฮา
เราเปลี่ยนตัวนี้ หากเราบ่ได้เปลี่ยนตัวนี้ อันนี้ยังเก่าเนาะ อันนี้มันน่ะ
มันสนิมเนาะ มันเข้าสนิม มันก็หลุดเลย
จะเป็นห้องแถว ห้องเช่า
มันรวม
ห้องแถวพี่น้อง
ได้พอสิหักบ่ได้
บ่มีไฟฟ้านะ มีแต่โซลาร์เซลล์
มันเลิงมาง่ายก็ได้
บ่ได้ไปจ้อย พากันนั่งอยู่พี่น้องบาดนี้ นั่งเฝ้ารถ ว้าว ตะเว็นซะบัดหน่วยใหญ่คักแท้ ยามมาแลงยังเห็นคักคัก แม่พี่น้อง แม่หมอกนะ โธ่ คักอีหลี อ้าว มันสิขึ้นวิดเลย กำลังสิขึ้นวิดเลยพี่น้อง เอา ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งพี่น้อง ลุ้นนำกัน มาลุ้นนำกัน คักอีหลี สิวิดเลย สิวิดเลย
คน กูเห็นเขาเจ้าขนออก ขนออกแต่รถนะ แต่รถมันได้กับรถไถ รถได้ รถไถ ไถลงคอก คนออก พวกกูอยู่รถทัวร์ กูสิมาบ้านกู
สิวิดเลยพี่น้อง สิวิดเลย
มาแดดร้อนๆ เดือนสี่เดือนห้า
<laughs> เสียงรถขี่ปะวะ มาลุ้นนำกันพี่น้อง มาลุ้นนำกัน โอ้ สิเต็มหน่วยละ งามอีหลี สะบัดงามเลยอันนี้ ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ งามงาม หนทางกับปานงูกินเขียด
เลขไฟ
วิดเลยพี่น้อง ขึ้นวิดเรียบร้อย งามเด้
ทุกบ้านด้านนี่แหละ
เรียบร้อย